มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นคอกลมนะคะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีครีมค่ะ ออก มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้แขนกุดค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า วันนี้นะคะ อัปเดตนะคะ ตัวใหม่นะคะ เพิ่งเย็บเสร็จสดสดร้อนร้อนกันเลยนะคะ เพื่อนๆ คอเต่านะคะ ตัวนี้มีแขนค่ะ ลูกค้าเรียกร้องมาเยอะนะคะ พี่มณฑาทำมีแขนบ้างนะคะ แขนกุดหนูใส่ไม่ได้นะคะ แขนใหญ่บ้างโน่นนี่นั่นนะคะ วันนี้นะคะก็เอาใจนะคะ ลูกค้าค่ะเอาใจนะคะ วันนี้ก็มาทำมีแขนสั้นๆนะคะ เป็นตัวไม่ยาวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ น่ารักมากๆนะคะ เป็นสีส้มอิฐมีตัวเดียวนะคะ ทุกคนไซส์สี่สิบนะคะ ถ้าใครสนใจทักพี่มณฑามาก่อนนะคะ ทักก่อนได้ก่อนนะคะ มีแค่นี้นะงานเราตัดเองเย็บเองทำเองนะคะ งานไม่ได้ซื้อหามาเนาะ อ่านเย็บเรียบร้อยมากๆนะคะ งานเราใส่ใจนะคะ เอาใจใส่เข้าไปในเสื้อตัวนี้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะนะคะ สนใจก็ทักพี่มณฑามานะคะ แล้วพี่มณฑาจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแขนระบายนะคะ ไปกันเลยจ้า มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นคอกลมนะคะ แขนระบายค่ะ ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวนะ สีนี้เรามีตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ไซส์สี่สิบสี่ สนใจสนใจก็ทักมาก่อนเลยนะคะ กระดุมหลังหนึ่งเม็ดนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ พับขอบก็หนาๆแบบนี้นะคะ พี่มณฑาไม่ทำขอบเล็กๆเนาะ ส่วนแขนก็จะเราจะกุ้นเล็กๆๆๆๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามค่ะนะคะ สนใจก็ทักพี่มณฑามานะคะ ตัวนี้เป็นกระดุมหลังหนึ่งเมตรนะคะ ผ่าด้านหลังเนาะ ผ่าตรงคอเนาะ สวยงามค่ะไซส์สี่สิบสี่นะคะ เป็นผ้าลินินอย่างดีนะคะตัวนี้พี่มณฑาก็เสร็จอีกหนึ่งตัวนะคะอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะสีนี้เรามีตัวเดียวเท่านั้นนะคะมีตัวเดียวเท่านั้นนะคะไม่มีอีกนะคะผ้าชิ้นนี้หมดนะคะหมดแล้วนะคะสนใจก็ทักมานะคะเดี๋ยวพี่มณฑาจะพาไปดูตัวต่อไปนะคะวันนี้ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะตัวนี้เป็นสีครีมค่ะออกสีโอรสนิดๆนะคะโอรสนิดๆเป็นคอเต่านะคะแขนสั้นตัวนี้จะสั้นกว่าตัวก่อนนิดนึงนะคะแขนสั้นตัวนี้พี่มณฑามีผ้าอยู่หนึ่งชิ้นพี่มณฑาก็เก็บมาตัดเนาะนี่ค่ะรายละเอียดนะคะเป็นว่าเช้านี้เราก็จะมีมาสามตัวทั้งตัวนี้แล้วนะคะ นี่ สนใจก็ทักพี่มณฑามาได้เลยนะคะสินค้าเราตัดเองเย็บเองนะคะวันนี้เราก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะคะถ้าสนใจก็ทักมานะคะนี่นะคะ คอเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้คอพี่มณฑาบอกเลยว่าคอสวย อันนี้จะ confirm นะคะไม่ได้ยกยอตัวเองนะ สวยจริงๆคอสวยจริงๆค่ะลูกค้าใส่ทุกคนก็จะประทับใจนะคะว่าคอสวยเพราะว่าเวลาเราทำคอนะเราไม่ได้ทำแบบ อันนี้คือใช้ผ้ากาวอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ อัดผ้ากาวเรียบร้อย ข้างในนะคะคอจะตั้งสวยเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะถ้าสนใจก็ตัวนี้ก็ทักมานะคะไซส์สี่สิบค่ะทุกคนไซส์สี่สิบนะคะเป็นสีโอรสอ่อนๆนะ เอ่อไซส์สี่สิบ สนใจตัวนี้ทักมานะคะข้างหลังก็ติดกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้พี่มณฑาทำได้สี่ตัวนะ ขยันไหมล่ะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะตัวนี้แขนกุดค่ะ เพราะว่าผ้ามีแค่นี้นะคะเราทำมีแขนไม่ได้นะคะตัวนี้ก็ทำแขนกุดคอเตานะคะเหมือนทุกๆตัวที่เคยขายมาทำมานะคะตัวนี้เป็นผ้าเชโกเนาะ เนี่ยสีเชโกคือเป็นสีธรรมชาติอ่ะเป็นสีธรรมชาติ ตัวนี้จะไม่มีสีมีอะไรแขนกุดนี่คือพี่มณฑากุ้นเก็บแบบไม่ต้องห่วงนะคะตรงแขนกุดพี่มณฑาทุกคนมาลองแล้วก็บอกว่าโอเคแขนดีคือไม่อ้า แขนกุดถ้าให้สวยต้องใส่ไม่อ้าไม่เห็นจักระแลไม่เห็นเนื้อตรงต้นแขนนะคะเยอะนะอันนี้พี่มณฑาเก็บกดในแพทเทิร์นเรียบร้อยนะคะสวยงามนะคะตัวนี้ไซส์เล็กไซส์สี่สิบ ไซส์สี่สิบเหมือนกันนะคะถ้าสนใจก็ทักพี่มณฑานะคะนี่เดี๋ยวพี่มณฑาจะขึ้นนะคะรายละเอียดการติดต่อไว้ท้ายๆคลิปนะคะทุกคนแล้วก็ราคาพี่มณฑาก็จะขึ้นนะคะไว้ให้ดูนะคะถ้าสนใจก็ทักทายพี่มณฑามานะคะพี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปพี่มณฑาจนจบนะคะ เพื่อนๆนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจพี่มณฑาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจพี่มณฑาด้วยจ้า